จุดหมายปลายทางของทุกชีวิตคือการไปสู่อายตนานิพาน์พระบรมศาสดาทรงเป็นต้นแบบของบุคคลที่สมบูรณ์แล้วได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตแล้วในระหว่างที่ทรงสร้างบารมีโลกต้องเวียนวนอยู่ในสังสารวัฏย,ยาวนานเกิดไปเป็นอะไรต่ออะไรมากมาย ท่านนห็นว่าชีวิตน่ะเป็นทุกข์ไม่ว่าท่านจะเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิก็ยังไม่พ้นจากทุกข์ดังนั้นท่านจึงสละราชาสมบัติแล้วมุ่งสแสวงหาหนทางพระนิพพานอันเป็นบรมสุขโดยการทำใจให้หยุดนิ่งจนได้เข้าถึงกายทำอรหัต ตรัสรู้เป็นพระอาหารหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจา้มมา,จาตรัสไว้ในปฐมว,ปวิหารสูตรว่าอนุบุพะวิหารคือทำเป็นเครื่องอยู่ตามลำดับก้าประการปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุติฌาน อากาสานัญจายตนาชาญวิญญาณัญจายตนาชาญอากินจัญญายตนาชาญเนวสัญญานาสัญญายตนาชาญและสัญญาเวทยิตนิโรธนี่คืออนุปปภาพานเก้าประการน,นี้คำว่าชาญเป็นศัพท์ที่ลูกๆได้รับฟังกันมาจนคุ้นหู แต่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรชานณหมายถึงการทำจิตให้เป็นสมาธิจนนิ่งแน่นมีพลังใจที่มีพลังขึ้นมาได้กับเพาะเกิดจากภาวะที่ใจสงบนิ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นการทำสมาธิที่อยู่ในขั้นของจิตที่เป็นอัปปนาสมาธิ ใจที่รวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นสภาวะที่มีพลังและทรงอนุภาพมากเหมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมายังโลกเนื่องจากไม่รวมเป็นจุดเดียวกันความร้อนของแสงอาทิตย์จึงมีไม่มากต่อเมื่อใดที่เรานำเอาแสงอาทิตย์ให้มารวมเป็นจุดเดียวกัน ก็จะกลายเป็นพลังงานที่ร้อนแรงเพราะฉะนั้นผู้ที่จเจริญสม,มาธิภาวนาอยู่ในระดับที่เป็นอัปปนาสม,มาธิก็สามารถทำฌานสม,มาบัติให้เกิดขึ้นได้การทำใจให้หยุดนิ่งดิ่งเข้ากลางกลางไปก็เรียกว่าเป็นการเข้าฌานในหลายๆระดับเมื่อกล่าวั้งฌานสม,มาบัติ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการฝึกสมาธินั้นฌานสมามบัติเกิดขึ้นได้ทั้งกับนักปฏิบัติในพุทธศาสนาและนักบวชนอกพุทธศาสนาตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตาติยฌานจตุติฌานไล่เรื่อยไปในระดับที่เป็นอรูปฌานหากผู้ปฏิบัติแม้สามารถทำใจให้หยุดนิ่ง ถึงขั้นใน่มชาขั้นต่างต่างแต่ไม่ได้น้อมนำชาเหล่านั้นมาไว้ในกลางตัวก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิที่สมบูรณ์เพราะถ้าไม่ถูกกลางก็ไม่สามารถดำเนินจิตให้สูงขึ้นไปได้ถึงขั้นสูงสุดที่เรียกว่าสัญญาเวทนิยตินิโรธเพราะสัญญาเวทนิยตินิโรธนี้เนะี่ยมีเฉพาะทางสายกลางในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเข้าฌานสมาบัติทั่ว,วไปหรืออรูปฌานสมาบัติของนักบวชนอกศาสนาที่ทำได้สูงสุดถึงขั้นสมาบัติ8ไม่ได้หมายถึงการเจริญอนุปปภะวิหารธรรมเราจะเข้าอนุปุภพวิหารธรรมก็ต้องรอมอก,การเข้านิโรสมาบัติด้วยจะมีสัญญาเวทยิตนิโร เป็นขั้นสูงสุดการเข้านิโรธสมาบัตินี้เนี่ยเป็นการทำจิตให้สง,งบและปลอดจากนิวรธรรมทั้งหลายแต่แต่แตดับจากกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกสงัดจากวิจารณปีติสุขละทุก์ละสมนณทมนณทุกอย่างจิตเป็นเอกคตารม และวก็เข้าอารมณสัญญาดับรูปสัญญาเข้าไปเรื่อยๆจนถึงดับสัญญาและเวทนาจะเรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธนี่ก็เป็นภาคปริยัติอย่างย่อยๆนะจ๊ะเอาไว้เมื่อไหร่ที่ลูกๆนั่งธรรมะได้ดีมีดวงตาเห็นธรรมภายในหรือเข้าถึงองค์พระธรรมกายภายในที่ชัดใสสว่าง เวลานั้นหลวงพ่อถึงจะค่อยๆพูดถึงสัญญาเวทยิตนิโรธและเราก็จะเข้าใจถึงลักษณะของฌานในระดับต่างๆที่กล่าวมาได้ง่ายขึ้นเราจะจำแจ้งทั้งภาคปริยัติและปฏิบัติเพราะเรื่องของการทำสมาธิมีหลายระดับการกระชานก็มีเป็นขั้นเป็นตอนเราจะสังเกตได้ว่า ทำไมนักบวชนอกศาสนาไม่สามารถเข้าถึงพระนิพพานได้นั่นก็เพราะท่านเหล่านั้นน่ะยังไม่ได้น้อมนำใจกลับเข้ามาไว้ที่กลางกายคือยังไม่รู้จักและก็หาศูนย์กลางกายซึ่งเป็นทางไปสู่อาญะตานิพพานไม่พบนั่นเองเมื่อหาไม่พบก็ไม่สามารถบรรลุสมาบัติขั้นสูงสุด ที่เรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธได้ในมหาปรินิพานสูตรมีข้อความอยู่ตอนหนึ่งที่กล่าวถึงการเข้าฌานในระดับต่างๆของพระผู้มีพระภาคเจ้ารวมไถึงการเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธเอาไว้ว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานปัจฉิมโอวาทแก่ปิกษุสฆ์และพุทธบริษัท ที่มาประชุมกันเรียบร้อยแล้วรล่งก็ทรงอยู่ในท่าสีหัสัยญาติทรงหลับตาเข้าออกชาต่างๆคือปฐมฌานเมื่อฟอกจิตอยู่ในปฐมฌานจนละเอียดแล้วก็ออกจากปฐมฌานทรงเข้าออกทุติยฌานฟอกจิตให้สะอาดยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าออกตติยฌานจะตติฌานไปตามลำดับทรงเข้าอากาสารนัญจายตนาฌานฟอกจิตในอรูปฌานสมาบัติให้ละเอียดหนักยิ่งขึ้นไปอีกครั้นออกจากอากาสารนัญจายตนาฌานแล้วทรงเข้าออกวิญญาณัญจายตนาฌานอากินจัญญายตนาฌาน และเนวสัญญานาสัญญายัตนาชาญจากนั้นก็ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติในสมัยนั้นท่านพระอนนท์ได้ถามพระอนุรุทธะว่าพระผู้มีภาคเจ้าทรงบรินิพานแล้วหรือยังก็ได้รับคำตอบว่าพระุทธองค์ยังไม่ปรินิพาน แต่กำลังเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ต่อมาเมื่อพระองค์ฟอกจิตในสุดละเอียดในสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแล้วก็จากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติถอยกลับมาที่ในว่าสัญญานาสัญญาจตนะอากินจัญญาจตนาชาญมิญญาณัญจาจตนาชาญอากาสนนนานัญจาจตนาฌาน ทรงเข้าออกจกต,ตุติยชานตัติยาชานทุติยชานปฐมชานเป็นปฏิโลมแล้วก็อนุลมย้อนกลับขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งคือทรงเข้าออกชานต่างๆไปตามลำดับถึงสัญญาเวทยิตนนโรธแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพานเมื่อพระพุทธองค์ดับขันธปรินิพานแล้ว ก็ได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดความขนพองสยองกล้าวน่าสะพึงกลัวแก่ผู้ที่ยังมีจิตไม่มั่นคงและกลองทิพย์ดนตรีทิพย์กับบรงขึ้นเพื่อสะดุด,ดีนอบน้อมพระพุทธองค์เทนี้หลวงพ่อขอย้อนกลับมาพูดถึงอรูปภมชั้นสูงสุด และเป็นชั้นสุดท้ายคือในวสัญญานาสัญญาจยานาภูมิที่ได้ติดคร้างเอาไว้เมื่อวานนี้กันต่อนะจ๊ะคืออยู่สูงจากอากินจัญญายตนาภูมิขึ้นไปอีกห00้าล้านห้าแสนแปดพันยก็จะถึงอรบบพรมชั้นที่สซึ่งเป็นอรบบพรมชั้นสูงสุดมีนามว่า ในวสัญญานาสัญญายตนนภูมิเป็นที่สถิตของอรรถบพรมซึ่งเกิดจากอรรถบชานจะสายความละเอียดประณีตยิ่งขึ้นไปไม่มีสัญญาอย่างหยาบมีแต่สัญญาอย่างละเอียดประณีตเท่านั้นอรรถบพรมผู้อบัตที่อรรถบพบชั้นสูงสุดแห่งนี้ได้ เพราะปฏิสนธิด้วยเนวสัญญานาสัญญายันะวิบากจิตฉะนั้นจึงสถิตสวยสุขอันประณีตและละเอียดอ่อนเป็นที่สุดมีอายุยืนนานมากกว่าอารูปพรมชั้นอื่นๆเดิมนาจแห่งอรูปชานกุศลอันสูงสุดที่ได้บำเพ็ญมาทุกท่าน ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้สำเร็จอรูปฌานที่สี่มาแล้วทั้งสิ้นก่อนจะได้มาอุบัติในอรูปรหม,มโลกชั้นนี้พวกนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายกานได้สำเร็จอากินจัญญายตนาฌานซึ่งเป็นอรูปฌานที่สามแล้วนั้นก็ยึดมั่นฝึกฝนในฌานนั้นจนชำนาญคล่องแคล่วดีแล้ว ต่อมาก็พิจารณาว่าอากินจัญญายตนาชานนี้เนี่ยยังไม่เป็นการดีพอยังไม่ได้เย็นใจที่สุดจึงตั้งใจที่จะบำเพ็ญอรูปฌานในสูงยิ่งขึ้นไปท่านได้คลายความนิยมในอากินจัญญายตนาชาญมีความปรารถนาจะให้ตนถึงอรูปฌานขั้นสูงสุดยอดต่อไป อ้าไดสอนตัวเองว่าขอใยเข้าไปเจ้าจงมีจิตใจเป็นดุดดังว่าหายไปเสียเถิดจะเป็นการประเสริฐแก่ตัวเข้าไปเจ้าตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มบริกรรมภาวนาคาถาว่าเอตังสันตังเอตังปณีตังภาวนาวอยู่อย่างนี้เรื่อยไปไม่หยุดยั้ยงเป็นเวลายาวนาน ตามอำนาจพลังของสมาธิจิตส่งผลให้นิวรธรรมทั้งหลายสงบระงับจิตกัแนบแน่นมั่นคงในความสงบประณีตเป็นที่สุดแล้วก็หลุดพ้นจากอากิญจัญญายตนะฌานก้าขึ้นสู่เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานครั้นได้สำเร็จเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานแล้ว ก็มีจิตใจผ่องใสเป็นพิเศษเมื่อดับขันลงก็ตรงมาอุบัติเกิดเป็นอรูปพรมผู้พิเศษสถิตสวยสุขอันประณีตอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายตนะอารูปพรมนี้เป็นอรูปพรมผู้มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่เชิงสวยสุขเป็นเวลาย,ยามนานถึง แปดหมืนสี่พันมหากัพลูกๆก,ก็อาจจะเข้าใจยากสักหน่อยกับคำว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่คำว่าเนววสัญญาหมายความว่าไม่มีสัญญาอย่างหยาบนาสัญญาก็หมายความว่ามีสัญญาละเอียดประณีตรวมกันเป็นเนววสัญญานาสัญญายตนะ จึงหมายถึงถูกดึงดูดไปพบภูมิที่ไม่มีสัญญาอย่างหยาบมีแต่สัญญาอย่างละเอียดประณีตแต่ความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ก็เหลือน้อยเต็มทีส่วนว่าจะละเอียดประณีตเพียงไรหลวงพ่อมีตัวอย่างที่น่าสนใจจะนำมาไล่ฟังแต่วันนี้เวลาไม่พอเสิแล้วเอาไว้วันพรุ่งนีน้นะ มารับฟังกันต่อนะจ๊ะเราจะได้เข้าใจเรื่องของอรรปบพรมได้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าอยากจะให้เข้าใจได้แจ่มแจ้งจริงๆต้องให้เข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้นะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอมนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพระนาม,มัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย,ย่าไข้ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้ว รอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทินท